านสวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับบรรยากาศแบบว่าแจ้งแจ้งเลยนะ ในวันที่ว่าพอไม่มีงานอยู่บ้านกับลูกวันนี้เลยเราจัดเลยนี่ เราปัดเป็ดซี่โครงอ่อนครับอ่าซี่โครงอ่อนอ่อนมั่งโดกอ่อนมั่งโดกโครงมั่งบนปนนึงครับ อ่าซึ่งเรากินกับ อ่าปักนอ ซึ่งมี อ่ามีปลาแห้งปลาแห้งซึ่งนี่ ไอ้ยานี่ของดีบ้านเราเลยครับผม ไข่กรอบอ่านี่ลูกบ่าวจอดบางแรงครับไข่กรอบมาไปกาโลนเลยตั้งตากันเลยวะ เราทำกินกันแล้วนะอืม ตั้งตา วันนี้คือว่าเรามาปัดเป็ดเลยนะปัดปัดเป็ดแบบอ่าใช้น้ำมันเลยครับเราใช้น้ำมันลงไป อ่าประมาณนี้ อืม ซึ่งนี่เครื่อง เกลืออะไรไกลยอยกันไปเลยครับเครื่องเราติ้มไว้เรียบร้อยไหมเลย อืม เรา เราผสมเคยไว้เสร็จเรียบร้อยไม่แล้วนี่ผมบอกเลยว่าเป็ดดูดันไปเลยครับผมอืมดีจริงนะครับนะลูกผมกินได้ทุกอ่ารสชาติตามของผมเลยครับไม่มีการเบาเป็ดเบาอะไรครับ เรากินรสชาติไหนลูกก็กินรสชาตินั้นเลยครับ อ่านี่ เอาเครื่องลงไปปัดก่อนครับ อืม และที่ทั้งของเครื่องครับในนี้มี มีไข่มีพริกไทยดำมีหอมแดง มีกระเทียม มีขมิ้น อ่าถ้าว่าชอบเป็ดเป็ดร้อนมากก็คือว่าใช้พริกไทยนักเดี๋ยวพริกไทยมันจะออกไปดำนะ อ่าถ้าว่าเราใช้ต้องการในเป็ดร้อนแบบว่าแต่ว่าสียังคงชั่วอยู่ก็ใช้พริกไทยพอเหมาะสมพอครับอืม ปัดครับ ปัดเลย ซึ่งปัดนะเราจะปัดเครื่องนะเราจะปัดแค่ ให้มันเกิดความหอมพอครับให้พอเกิดความหอมพออย่าปัดให้นานจนเกินไปนะเพราะว่ามันนานจนเกินไปเพราะว่ามันเลยความหอมไปแล้วเครื่องมันจะดำครับ นี่ เราล้างทำความสะอาดไปเรียบร้อยหมดแล้ววำลงไปเลย อืม อืม ไม่ต้องเหมือนเดิมครับไม่ต้องใส่น้ำ ไม่ได้อะไรกันเลยปัดไปก่อนเลยครับ อ่าปัดไปก่อนเลย ปัดไปให้เครื่อง ปัดให้เครื่องมันหลัดเนื้อจนว่าน้ำมันแห้งนะครับนะถึงอันนี้เราคอยเติมน้ำปรุงรสอ่านี่ปัดไปก่อนเลย อืม ไอ้ยาถึงเรากินกับปลาแห้งกินกับ อ่าไก่กรอบ ปักนออืม ร้อยเลยครับ ในวันที่ว่าไม่มีงานอยู่บ้านกับลูกนะ อืม จัดเมนูเด็ดเลยครับ อ่าเห็นไหมครับพัดไปเลย พัดจนว่าเครื่องมันหลัก พัดแบบนี้เลยไม่ต้องได้น้ำไม่ต้องได้ไรไม่ต้องปรุงรสไม่ต้องไล่ก่อนเลยนะครับนะ อ่าพัดเลย ยานี่แหละเครื่องนะครับไอ้ยาไม่ต้องห่วงเลยครับตึงข้องแน่นอน อ่าเห็นไหมครับ อ่าเราจะไม่พัดเครื่องเอาไว้นาน เอาแก่ความหอมพอพอพอเวลาเราใส่เนื้อลงไปแล้วเราจะพัดเนื้อกับเครื่องเรานะครับนะซึ่งเครื่องนั้นมันจะ อ่าโดนพัดไปกับเนื้อกันครับพอถ้าว่าเราพัดเอาไว้มันดำจะแล้วพอมาพัดกับเครื่องนี่เราครับมันยิ่งดำเข้าไปเลยครับมันจะทำให้น้ำแกงเรามันดูไม่น่ากินนะ อืม อ่าโอ้มันกุ้งรังกุ้งรังเลยครับ อืม อันนี้พอเราเรียกว่าเครื่องรับเนื้อดีเลยนะใส่น้ำ อืม ใส่น้ำลงไปเลยครับใส่น้ำแบบท่วมๆไปเลยเพราะว่า เพราะว่าเราจะ เราจะตุ้นไฟอ่อนนะอ่าวิธีการของผมคือว่าผมจะไม่ต้มเนื้อแยกนะคือผมจะเอาแบบว่าเนื้อสดๆเลยครับถึง อ่ามาผัดกับเครื่องแล้วก็ใส่น้ำ ตุ้นเพื่อให้เกิดความนุ่มไปพร้อมกับเครื่องไปพร้อมกับ อ่าเครื่องปรุงที่เราปรุงเลยครับผม อ่า อืมอ่าซึ่งเรามา เรามาปรุงรสไว้เบื้องต้นก่อนครับอ่า นี่ตั้งมันนี้เลยตุ้นไก่อ่อนนะเหมือนเดิมครับตุ้นไก่อ่อนครับมันจะมีความนุ่มทรงมันจะช่วยครับ อ่า ผงวิเศษวางลงไป เกลือ เกลือนิดน้อยพอเราจะเพิ่มความหอมด้วยน้ำปลานะ วางลงไป อืม ตึง ตัดรส ตัดรสด้วยน้ำตาล นิดน้อยครับวางลงไป อืม ถึงการนี้ น้ำปลาใส่ไปพอประมาณก่อนครึ่งรอบ อ่าถึงการนี้ ตั้งทิ้งไว้แบบนี้เลยครับตุ้นไว้อ่อนไปประมาณครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงครับ หน้าแม่งก็คือว่า ช่องน้ำสามน้ำก็เติมตามความนุ่มที่เราต้องการเลยไอ้นี่เราต้องให้นุ่มนะครับเพราะว่ามันเป็นกระดูกอ่อนครับ อ่าเราจะตุ้นในกระดูกอ่อนมีความนุ่มเลยครับมันจะกินกินได้ครับถ้าว่าไม่นุ่มนี่คือกินไม่ได้นะครับกระดูกอ่อนเคี้ยวไม่ออก เราคอยมาเล่นกันต่อเดียวเวลาผ่านไปน้ำสองน้ำเวลามันปรุงคลุกกักๆเลยครับผมคอยมาเล่นครับผม นานเห็นไหมครับกองร้อยมันคอยนานนี่หน้าแมงไปท้องรอบเลยครับ อ่าเราเติมน้ำลงไปแล้วนะ อ่านี่ครับแต่เดี๋ยวน้ำรอบนี้เองก็คือว่า มาใช้โหระพากันทำกันชิมเลยครับผม ไปหอมกุ้งกังกุ้งกังเลย อันนั้นเลยครับนี่เพราะว่าเราได้ความนุ่มที่เราต้องการเลยนะครับนะ อ่าต้องน้ำซ้ำน้ำกล้องร้อยมันคอยนานเหมือนเดิมครับ นี่เราจะเอาน้ำแกงปนนี้ มั่งนะครับเพราะว่าเราจะ น้ำแกงในลาดข้าวกินกับปักนอครับ อ่าโหระพา เด็ดไปเลยครับ อืมใส่โหระพาพอพอหอมนะ อ่า พอหอมอืม อืม ยาหอมนัดเลยครับ อืมตัวเราปลาปรุงนั้น ตายทีนี้ตั้งไว้แป๊บตั้งไว้ปรุงนะแป๊บเดี๋ยวเราทำกันจิ้มเหมือนกับผม นานนี่ไอ้ยายพร้อมจิ้มเนี่ยนี่ครับ ตายปัดเพชรตีโครงมีต่างตีโครงอ่อนมั่งไม่อ่อนมั่ง นี่ครับ ตายเหือเล็กไหลย่อยเลย ตายนี่เราจิ้มน้ำแกงไหนก่อน แต่เที่ยมแกง อือหือ ร้อนเลยอืม นุ่มๆเลย อือหือ กินได้แล้ววะครับ